สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม ฮะ เฮ้ย กินตะขาบบ่แม่
ไม่กิ้งกือ
ฮะ
ลูกกิ้งกือ
เฮ้ย มันใช่เหรอนี่ มันหมดอันกินปะนั้นบ่จะกินตะขาบนี่
อืม มันจะรู้ว่ามันแซ่บ
กิ้งกือนี่นี่ เฮ้ยแม่ เจ้าจะทำอะไรกับกิ้งกือนี่
จิโร่จิโร่
ฮะ โอ้โห โอ้ยจิโป่มนะนึกว่ากิ้งกือนะ เอฟ ซี มันเหมือนกันเนาะทุกท่าน เดี๋ยวดูดูพี่น้อง นี่ จิโป่มจิโป่ม นะครับผม โอ
ก็คั่วให้มัน้สุกคั่วน้ำน้ำ
นี่ครับ
ให้มันสุกแล้วก็เอาไปป่น
อ๋อ จิโป่มนะ เอฟ ซี ทุกท่าน อืม
กี่ตัวก็ไม่รู้
อันนี้จะทำอะไรทานนี่
ป่น
ฮะ
ป่น บอก
โอ้สามหกนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ป่นกิน
โอ
กับผักสด้
อันนี้จะป่น
อืม
โอ้ เอา เอฟ ซี ท่านไหนเคยทานบ้างครับป่นจิโป่ม นะฮะเอาใช้ด้วยนะ เอฟ ซี
ตำเจียว
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องดู
ทำไมกระเทือนแท้
ป่นจิโป่มนะทุกท่าน เมนูพิสดารก็ว่าได้นะฮะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยทาน หรือว่าไม่เคยทาน
เคย
เลย ก็ว่าได้
หรือว่าบางคนก็เคยกิน
หรือว่าเคยกิน ก็ว่าใช่ นะครับผม นี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม่นบ่แม่
ไม่ได้กิน
มาได้ขี้ เออกินขี้เหล็กไงอ่ะ
ว่า
เอ้ยทำไมจะไม่กินเนาะขี้เหล็กเนาะทุกท่าน เนี่ยอีสานพาสวบอีสานพากิน
ให้คั่ว
อีสานพาเด็กโอ้บ่ว่าดอก <laughs> เนาะ
คั่วให้น้ำแห้งก่อน แล้วก็
ป้าพี่น้อง
คั่วไปเรื่อยๆจนมันแห้งแล้วก็ไปป่นไปตำให้มันละเอียด
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ก็สิมาเบิ่งวิธีเนาะ อ่า เวลาเราทำอาหารอีสานเราต้องเว้าภาษาอีสานเด้
เออ
อืม
เออค่ะ
นะ เออ
เฮาก็โคพี่น้อง
เอาผู้ไทยนั่นน่ะ เนาะพี่น้อง
กับอีสานแท้
อันเฮาเฮาโคนะ เอฟ ซี เนาะเฮาโคโคโคแล้วก็โคให้มันนั่นแฮมๆจักหน่อยบ่
อืม
โคมันแห้งแล้วก็เอาไปตำเด้ เนาะพี่น้องทุกท่านนะคั่วแล้วก็เอาไปเอาไปตำนะฮะแปะด้วยนะฮะ
น้ำ น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว
นะน้ำแห้งนะพี่น้อง
คูไปเลย
อืมก็โคเด้อพี่น้องเอ้ย นะ โคน้ำให้มันแห้งๆจังหน่อยกลิ่นใหม่ๆจังหน่อยเนาะกลิ่นไหม้หม้อนะครับพี่น้องเขาก็ไปเสิร์ฟ
เอาอะไรเอ็ดน้ำโอเจาะ
เออเอาไปเสิร์ฟครกด้วยบัดนี้นะ
ป่นเอ็ดน้ำโอเจาะอ่ะนะ
เสิร์ฟครกแล้วก็ตำบ่ มันละไหม้กระทะเลยนี่น่ะ
พอแล้ววะจ๊ะ
อืม
มันไม่ดูไปเปื้อ
ปิดแก๊สเนาะ
เดี๋ยวพาเอ็งไปตั้ง
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอีก
ไปตั้งน้ำร้อนอยู่
เจ้าละเอ็ดเผลอ ตั้งน้ำฮอตเอา เอาโอ้ ตั้งกับเผื่อน้ำฮอนน่ะ
เอาไว้เสื้อป่นเลย
โอ้เอาเสื้อป้นอีนะครับพี่น้องโอ้เสื้อน้ำอเจาะนะครับ เอฟ ซี สงสัย เอฟ ซี จะเว้าผู้ไทยเป็นแล้วเฮาเว้าผู้ไทยนำเดียวเนาะ นะครับ
โอ้กระทะเหรอ
อืม มามากินป่นจิล้อน้ำเดียวได้มือนินแรงนี่นะ
ครับ
นะครับนี่ ให้น้ำมันหอนอ่ะวิธีการต่ำเนี่ยบัดนี้ ต่ำเสื้อโคกครับ เอฟ ซี นะ
ตามสมอมันติดนั้นที่ที่
อ๋อห้ามต่ำเสื้อหมอเด็ดขาดครับพี่น้อง ต้องต่ำเสื้อโคกเท่านั้น นะ นี่ อันก้อนละเอาที่ล้อลงนี่นะ เสื้อเบอร์แน่
ซื้อมาพริก
พริกพริกพริกเผาบ่
พริกสดคู
โอ้โคพริกสดนะครับพี่น้อง
โอ้กระเด็น
โอ้กระเด็น กระเด็นภาษากลางว่าเพลอ
ก็กระเด็นคือเดียว
กระเด็นกระดอนบ่อ๋อกระเด็นนะพี่น้อง
เอาเรามาตำให้มันหมุนอุ้ย
อ๋อ นี่ครับพี่น้องวิธีการตำ คือเอ็ดเอาคือเอ็ดนายุงบัดนี้นะ ฮะ
ใช้ความรุนแรงนะ
เออพี่น้อง เอาอันนี้เลยเอ็ดเผลอนี่นะ
ไว้พัดหน่อไม้
เอ็ดพัดหน่อไม้นำ โอ้พัดหน่อไม้นำได้พี่น้องเด้ออันนี้หน่อไม้มาซื้อนี่นะ
เอาหน่อไม้ไปหาเมื่อนั้นเด้
บ่อ๋อ
กระต้มไว้
บ่ อืม อันใด ป๊าดฟังเสียงโคกพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บแท้มันย้อนแสงทางนี้นะ มันมีคักมันย้อนแสง
หอมเขาคือเป็นนะนี่
อืม
ล้างหอมกันเด้อ
น้ำหอมพี่น้อง อ่ะคือหน่อยเต้ ผมตำเองพี่น้อง ไอ้เนี่ย บู๊ฟังเสียงโคกก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะกล้องกล้องกล้องพร้อมได้ ปานกระโลงโง่เนาะ อ่ะเสื้อบัดนี้ ค่อยตามอีเนาะก็มันแล่ก็มันหมุน เฮ้ย
เพราะว่าเสื้อหอมพันปี
มันไปซื้อมาสิเลยจะไปซื้อมาสิเลยอันโคกนี่นะ
กลางบ้านเท่านะ
คือมักได้เจอแท้
โอ้ยหึงคนใด
โอ้ย มันเสียบน้ำโคกนำได้พี่น้องเด้ โอ้ ดังไปฮอดหมู่หนึ่งพุ่นครับพี่น้อง โคกดังไปฮอดบ้านเกาะพุ่น โอ้หมู่สองนะบ้านเกาะเนาะ <laughs> นะ
เอากะ
เอสเลอร์บัดนี้เอาน้ำเสื้อบ่บัดนี้
โอ้กระทะกับหัวรุด
อืม
เสื้อน้ำอ้อโจ๊ะ
เสื้อน้ำอ้อจ้อนะครับ
โคเล่เอามันคือเฮงเบิดเหล่า
อ๋อมันกลืนโอ้เอาเสื้ออีน้ำน่ะน้อยโพด หางพักเข้าไปอีเด เขาโคหัวหอมเด นั่นเด้ พ่อ เสื้ออีบ่ อือ พี่น้องนี่เอาเจาะนั่นเสื้อน้ำประเดะบัดนี้นะ
มันสุรสซื้อแล้ว
อืม
ซื้อตอนตำพริก
เสื้อน้ำประเดะเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อ๋อ
นี่ครับการป่นจิหลอนะหรือป่นจิโป่ม
ซื้อทางพัก
ซื้อหางผักลงไป
หมื่นปีเป็นหมื่นหมื่นปี
หางผักก็คือต้นหอมนะฮะ เอฟ ซี เอาแล้วล่ะ
เอาซิมมึงดู
โกย
หรือว่าซื้อน้ำอีบ่
จะนับอีแน่
เจ้ายังไม่อิ่มบ่
อืม
มันละมีเผ็ดนะ ป้าแซ่บแท้
มึงดูพี่น้องแสบบ่
แต่ว่าต้องซื้อน้ำปลาแดกอีก ตื่มน้ำเอา
อืม มันจะเผ็ดเนาะ
อืม
ซื้อน้ำปลาเออใจจางอืมแจ๋ว อืมเผ็ดโพดว่ะ
มากินกับผักเนาะแล้วแล้วบัดนี้
อืม มาซิบอีกจักหน่อย
แม่ ซิมดูอะไรมันเบิดนะ
โอเคครับ <coughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ